ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ห้ามพลาดครับครัวคุณต๋อย Expo season
สี่
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์หน้าครับกุมภาพันธ์นี้จัดที่
ครับ Impact Forum Hall สี่ นะครับ เมืองทองธานี Hall เดิมนะฮะที่เจอพวกเราทุกปีเลยฮะ
ครับ ครับผมเรามีประมาณ
มี
สองร้อย ร้านค้านะฮะเที่ยวนี้เรามีหลากหลายนะฮะรวมถึงอาหารนานาชาติด้วย
ใช่ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ อะไรก็ตามที่ไม่เคยเกิดจะเกิดขึ้นนะครับที่นี่นะ
ครับ
ยังไงบ้างครับอา
นอกจากอาหาร international food ซึ่งเราไม่เคยมีเราจะมีละ
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดปีนี้เราจะจัดพิเศษถือเป็นกำไรคืนให้กับท่านผู้ชม
ครับ
ครับผม
ครับ
อาหารราคายุติธรรม และที่สำคัญทำสดๆในรายการ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอามาจากบ้านแล้วเอามาขาย
อ่ะ
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นท่านจงมั่นใจได้เลยว่า นี่คือความสมบูรณ์แบบของการจัดงานที่เป็นงานครัว เพราะนี่คือครัวคุณต๋อย
ครับ
Expo ซีซั่นสี่
ครับ สี่
อะไรที่ทำสดๆได้นะครับผมเราจะพยายามทำที่นั่น
อืม ถูกต้องครับ วันดูกันว่าตัวอย่างเราวันนี้ดูมาหลายวันแล้วนะฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาหรือว่าโทรมารายการว่าน้ำลายไหลตายไปแล้วนี่อย่าพึ่งนะ
ครับ
ยัง
ฮะ
อย่าเพิ่งอย่า
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
เพิ่ง
สัปดาห์หน้าไปไป
สัปดาห์หน้าหายไหลเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องเที่ยวไปอุบลราชธานีไม่ต้องไปราชบุรี ไม่ต้องไปเพชรบุรีไม่ต้อง
ไม่ต้องโอ
อ่า
ไม่ต้อง
้ ไปเมืองทอง
อ่าฮะ
ไปเมืองทองรวมกันอยู่ที่เดียว
อ่า อ่า
ครับ
ครับผม
ร้านแรกของเราในวันนี้คือร้าน
โอ้ โอ้ง่ายๆครับจำให้ดีครับร้านมาคาอิอาซาอิ and ซูเปอร์ฟู้ดบาร์
นี่ชื่อร้านก็บอกแล้วว่าอาหารต้องไม่ธรรมดาถูกไหมฮะ
อาซาอิโบทิกเกอร์ไมเบอรี่เป็นเบอร์รี่
อ่า
อ่
นะครับ
ใช่
า
ผมบอกนิดก่อนท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นเบอร์รี่ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ นี่นี่นี่
อาซาอิโบทิกเกอร์ไมเบอรี่นะใช่ไหมใช่ไหมเรียกงั้น
ครับผม
ใช่
ใช่ไหม
ฮะ
เจ้าเดียวในประเทศเท่านั้นนะท่านผู้ชมที่สั่งสดเข้ามาครับ
อ่า อ่า
เจ้าอื่นที่เอามาทำกันเป็นแห้งหมด
อ่า
นี่คือเจ้าเดียวในประเทศที่สั่งมาแล้วมันมาจากไหนรู้ไหมครับมาจากประเทศ บราซิลครับ
บราซิล
มันไม่ใช่กระจอกเลยท่านผู้ชมมันแตกต่างมากๆมันเป็นอะไรนั่น
ออร์แกนิโกบราซิล
และตอนนี้เขากำลังฮิตกันมากๆในเมืองไทยกำลังฮิตแต่นี่คือเจ้าเดียวที่สั่งสด
ครับ
แต่นี่คือครัวคุณต๋อยถ้าจะเอามาทั้งทีก็ต้องเอาเจ้าที่ผมคิดว่าดี
ที่สุดสำหรับ
ที่สุด
ครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ใช่ครับร้านต่อไปร้านที่สอง
ร้านนี้นะครับร้านเคพาซ่าเม็กซิกัน
นี่ครับนี่ฮะ
เราไม่รู้จะบอกไงเลยอาหารเขาอะ
หน้าตา
ผมบอกจริงว่า อาหารยังไม่ต้องบอกก่อนเลยผมว่าตัวจริงเขาสวยมากเลย
ผมผมชอบหมวกเขาเป็นที่สุดเลยฮะ
อ๋อผมชอบชอบเม็กซิกันจริงๆนะครับท่านผู้ชมเขามีทาโก้นะครับมีเอนชลาดา
อ่าทาโก้ อ่า
มีซาลซ่าชิป
ซาลซ่า
อ่า
แล้วก็มี
ชิปตัวนี้
โอ้โห
กัวคาโมเล่ถูกไหมอันนี้เรียก
พวกคาโมเลย
กัวคาโมเล่นะฮะ
ครับผม
มีพงเคียงสังพ่อนี่
ไม่ใช่ฮะนะไม่ใช่แล้ว
เนี่ยทำไมหนูไม่เข้าใจว่า เวลาเมนูที่เป็นภาษาอังกฤษทำไมอาไม่ยอมให้หนูอ่านบ้าง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋อใช่ครับ
เมนูสุดท้ายนะครับ ความไปเคยอยู่ ครับครับ
อ่านว่าไงเนี่ย
เอางี้ เอางี้ผมบอกท่านผู้ชมนี่คืออาหารเม็กซิกันแท้ แท้ๆเลยจริงๆ
ครับ
ครับ
และเป็นเม็กซิกันที่ท่านจะตกใจมากถ้าท่านไปในรายการเราก็คือเป็นราคาที่ท่านทานได้
ครับ
ลองด
เป็นราคาที่อาหารไทยก็ไม่ได้ถูกไปกว่าและนี่ก็ไม่ได้แพงไปกว่า
ู
ครับ
ครับ
เป็นราคาที่ตั้งใจขายและตั้งใจเผยแพร่และเผยแผ่อาหารเม็กซิกันจริงๆเพราะฉะนั้นท่านอย่าพลาดเคพาซาเม็กซิกัน
ครับ Mexican food นะฮะถือว่าเป็นครั้งแรกของเม็กซิกันในงานนี้เลยนะครับ
อ่า ครับผม
ร้านที่สามของเราคือ
ร้านอีทสามสิบสามครับ
อ่า
เราเรียกกันว่า
นี่ครับ
เอส สามสาม
เอสสามสามขออภัยฮะ
เอสสามสาม S
นะครับ เอส สามสาม ก็จะ ร้านที่สามนะครับคือ เอส สามสาม นะครับก็จะมีทงคัตสึบอมนะครับมีพริกขิงพาสต้านะครับแล้วก็เอสเตอร์ริบนี่
อ่า
นี่
ตัวนี้
อ๋อโทษทีฮะ
นี่ฮะ ความแตกต่างไงท่านผู้ชมบอกแล้วนี่คือความแตกต่างที่ท่านสัมผัสได้ท่านไปครั้งนี้ท่านเจอเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อ่า
นี่คือความแตกต่างนี่คืออาหารซึ่งไม่เคยมีมาก่อนไม่เคยได้ทำเลยแต่ครั้งนี้ครัวคุณต๋อยบอกแล้วเราจัดพิเศษขึ้นทุกๆปีจะพิเศษขึ้นอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
ครับ
เอส สามสามครับ
ครับผม
เอสสามสามครับ
ร้านต่อไปครับ
ร้านต่อไปครับ
ร้านต่อไปนะร้าน My Home อุบล
นี่ไงบอกแล้ว
อ่า บอกเลยว่าร้านนี้นะครับ
มาจากอุบลอ่ะ
มาจากอุบลราชธานีนะครับมีทั้งแจ่วบองหมูยออะหมูย่องนะครับแจ่วบองหมูย่องแจ่ว
อ่า อ่า อ่า
หมูยอ
บองปลาอินทรี
ครับ
เออ
แจ่วบองปลาย่าง
ครับ
แจ่วบองหมูเค็มแล้วก็น้ำพริกหมูหยอง
ครับ
อันนี้มาจากอุบลราชธานีไม่กินถือว่าผิดท่านผู้ชมถ้ารักอาหารอีสานรักอาหารประเภทแจ่วบองนี้
ครับ
นี่คือขึ้นชื่อแต่ไม่ใช่ร้านเขามีแต่แจ่วบองนะมีอย่างอื่นด้วยแต่นี่เป็นตัวอย่างที่เอามาโชว์กัน
ครับ มีเออนี่ ครับ
ครับ
ว่าเป็นอย่างนี้
อ่ะ
ครับ
ร้านต่อไปของเราคือ
ร้านเซ็งเซมอี
โอ้โห
ลือลั่นสถานโลกัน
สถานโลก
โอ้โห
ไอเฮียไอเฮียไอเฮีย
รวยมากตรงนี้
ท่านผู้ชมนี่คือ บุคคลซึ่งมีคุณค่ามากๆของครัวคุณต๋อย
ดูดูดู
บอกได้เลยเป็นคนมีค่าเซ็งเซมอีเป็นคนน่ารักที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นคนคนหนึ่งมา
ครับ
ดู
มีร้านมีสาขาทั้งหมดเป็นประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ สาขาแล้วถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
นอกจากนั้นแล้วทุกวันนี้นอกจากทำเซ็งเซมอีที่อร่อยที่สุดจริงๆรักษาคุณภาพได้สุดยอดจริงๆแล้ว
ครับ
ฮะ
ยังมาทำเป็ดอีกทำ
อ่า
อ่า
ข้าวหน้าเป็ดแต่พออีจะทำอีก็ทำไม่เหมือนใคร
ขึ้นเป็ด ครับ
อ่า
ข้าวหน้าเป็ดอีต้องย่างเตาถ่าน
เตาถ่าน เอ
<laughs>
อ
เออ
มีทำข้าวเฉโปด้วย
เออ
แล้วก็มีพวกหมูกรอบมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ไม่มีคำว่าผิดหวังสำหรับซิงซิมี
ครับ
ครับผม
ครับร้านต่อไป
ร้านนี้นะครับร้านเจ๊กจุนต้มเลือดหมู
นี่
นี่ฮะ นี่นี่ไม่ใช่เจ๊กจุดนะฮะนี่
ไม่ใช่ครับ
อ่า
นี่ลูกลูกลูก
ลูกชายนี่รุ่นลูกแล้ว
มีสเต๊ะปลานะครับมีขาหมูไฉกัวนะครับมะม่วงแช่อิ่มนี่สุดยอดมะม่วงแช่อิ่ม
มีสเต๊ะปลา อันนี้ไม้ตายเขาเลย
ไม่ตาย
บอกบอกเลยไม้ตายของเจ๊กจุนมีเยอะมากคือต้มเลือดหมูนี่ก็ไม่ตายไม่ตายอยู่แล้วต้มเลือด
ครับ
อ่า
หมูนะแต่มาทำสเต๊ะปลาจำได้ไหมว่าได้กี่คะแนน
อ่า โอ้โ
สิบคะแนน
สิบคะแนนเต็มนะครับอันนี้ท่านจะไม่เคยเห็นเลยเขาทำอร่อย
หสิบคะแนน
สเต๊ะปลาคุณผู้ชมใครบอกกินหมูสเต๊ะอ้วนๆลองมากินสเต๊ะปลาของเจ๊จุนครับ
มากๆสเต๊ะปลา สุดยอดจริงๆนะครับ
อ่า ครับผม
ความแตกต่างและมะม่วงแช่อิ่มไม่มีใครเหมือน
โอ้โหสุดยอด
ไม่มีใคร
ไม่
อันนี้ของ
เหมือน
ได้เอากลับ
เขาอยู่แล้ว
ยอด
อาจารย์นี้ไม่ได้เอากลับ
ของเขา
สุดยอด
อ่ะ ต่อไป
ครับ
ร้านต่อไปร้านชัวคิมเฮงพัฒนาการ่นี่
นี เดี๋ยวต่อไปเขาจะไปอยู่ตรงทางไปสนามบินสุวรรณภูมินะมีเป็ดพะโล้
ครับ
หอยจ้อหมูแล้วก็ห่านพะโล้
อ่า
อันนี้รุ่นที่สี่นะ
ความความ ความจริงชัวคิมเฮงต้องพูดด้วยเหรอครับไม่ต้องพูดเลยก็ได้นะฮะ
เขาเจ๋งเก่งห่าน
อะไรอะไรก็หมดอะ
ท่านผู้ชมคำว่าคำว่าห่านเนี่ยผมไม่รู้ผมยังนึกว่าภาษาจีนคำว่าห่านเนี่ยแปลว่าฉั่วคิมเฮง
มากอ่ะ
โน
ด้วยซ้ำป่ะเออจริงๆ
เออ
อะไร
คือเขาเจ้าพ่อทางด้านนี้ท่าน
เก่ง
ใช่ครับ
ผู้ชม
มาก
ขายห่าน
ห่านพะโล้ไม่มีใครสู้หรอก
เครื่อง
ฮะ
แล้วมาทำไอ้อะไรต่างๆอีกข้าวต้มอีกท่านผู้ชมเอ้ยไม่รู้เอาไปหรือ
ใน
เออเออ
เปล่าเอาข้าวต้มไปด้วยไหมเอาข้าวต้มเออ
อ่ะ เอา
โอ
เอาไปเถอะ
ไปเอาไปเอาไป
้สบาย
เอาข้าวต้มไปเถอะข้าวต้มเธอมันเกินเหตุข้าวต้มปลาอะไร
ก็มา
ปลาเก๋าทะเลตัวใหญ่ๆอ่ะท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับร้านต่อไป
ตัวใหญ่ อ่า ครับผม
ครับ
ร้านนี้นะครับร้านเล้งแซ่บอร่อยสุดซอยโทษทีฮะ
นี่นะฮะ
เล้งแซ่บ
เล้งแซ่บอร่อยสุดซอย
ใช่ครับ
อยู่ห้วยขวาง
เออ
แอดห้วยขวางด้วย
นะฮะ
แอด
แอดห้วยขวาง
ครับ
ห้วยขวางนะฮะ
ก็เป็นเล้งเล้งแซ่บภูเขาไฟนะครับมีไข่หยินหยางซอสกะปิคอหมูย่างชูใจน้ำพริกอ่องปีกไก่ทอดเกลือหมูแดดเดียว
โอ้โห
โอ้โห
แล้วดูจัดเมนูมาเด็แค่เห็นแค่นี้ก็บอกได้เลย
สุดซอย
เล้งแซ่บอร่อยสุดซอย
ว่าสุดซอยหรือไม่สุดซอยไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องเอากลับ
อ่า
ไม่ต้องเอากลับนะฮะ
<laughs> ยิ้มยิ้ม
จะกินเล้งต้องกินที่นี่แล้วมีความสุขจริงๆ
ครับ
ครับผม
มีความสุขร้านต่อไปครับ
ครับผม ร้านนี้ครับร้านลูกชิ้นทิพย์
ลูกชิ้นทิพย์
โอ้
ครับ
นี่ครับ
ทั้งเอ็นหมูทั้งเนื้อหมูนะมาหมดเลยลูกชิ้นหมู
ท่านผู้ชมก็มาอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมจะต้องเอาไอ้ไอ้ลูกชิ้นอะไรอย่างนี้มาขายในในนี้ด้วยท่านผู้ชมที่ชอบลูกชิ้นจริงๆนะ
ครับ ครับ
ที่เป็นลูกชิ้นทั้งเอ็นหมูและก็ลูกชิ้นที่เป็นเนื้อหมู
เนื้อหมู
ครับ
เวลาเขาทำท่านรู้ไหมว่าเวลาที่ทำเนี่ยเศษวัสดุต่างๆถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้แล้วหล่นไปได้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเศษที่เป็นสารตะกั่วหรือเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรต่างๆที่หลุดลงไปนะครับทำไงอ่ะ
ครับ ครับ ทำไม
ใช้ตาดูเหรอไม่ใช่ครับเขามีเครื่องสแกนเอ็กซเรย์ครับ
อ่า โอ
ร้าน้เขามีจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะสแกนว่ามันสะอาดหรือเปล่าสแกนว่ามันผ่านมาตรฐานว่า
โอ้นี่เดี๋ยวดีเลยคราวหน้าเดี๋ยวเวลาพี่อ้อนะไม่สบายพี่อ้อไม่ต้องไปหาหมอแล้วทำ
สแกนที่นี่เลย
ไปสแกนกับลูกชิ้นเขาเลย
ไปสแกนที่ลูกชิ้นได้เลย
เออคุณครับ เขาก็จะบดผมเอาไปเป็นลูกชิ้นนะ
เอาเอาเป็นว่าปลอดภัย
คือคือมาตรฐานนี่ปลอดภัยสุดๆท่านผู้ชม
ครับ
อ่าปลอดภัย
มั่นใจได้เลย จำชื่อไว้ก็แล้วกันลูกชิ้นทิพย์
ครับ ทิปนะ
อ่ะร้านต่อไป
ร้านลอดช่องสยาม
นี
นี่
่
แนะนำตัวครั้งแรก
จำจำได้นะขาวดำอะไรอย่างนี้
อ่า
เป็นลอดช่องขาวเป็นลอดช่องสีดำมาจำได้ไหม
อะไรสีดำทาโค
ลอด
ชาโค
ชาโค
ช่องขาวดำนะครับลอดช่องปกติท่านก็เห็นสีเขียวถูกไหมฮะ
เขียวขาว
ครับ
แต่อันนี้เป็นลอดช่องขาวดำ
อ่ะ ครับผม
เป็นลอดช่องชาโคแนะนำตัวครั้งแรกที่นี่ครับ
ที่นี่
ครับ
ครัวคุณต๋อย Expo ซีซั่นสี่
ครับ
ครับ
และนี่จะเปลี่ยนยุคใหม่
ฮะ
ยุคใหม่ความแตกต่างของลอดช่อง
ลอดช่อง
ครับผม
มาดูว่าทำยังไงนะฮะไปในรายการของเราได้
ครับ ครับผม
เจ้าต่อไป
ร้านต่อไปร้านเรือนรัตนาวดีนครปฐม
นี่ฮะ
ผัดไทยปากหม้อจ้า
ฟังแล้วงงไหมฮะท่านผู้ชมเจ้าแห่งผัดไทยปากหม้อครับ
ครับ
นี่ครับเจ้าแห่งผัดไทยปากหม้อ
สวยมาก สวยมากสวยมาก
สวยนี่เจ้าของหรือว่าผัดไทยครับอ๋อ
เออผัดไทยผัดไทยสวย
display ก็สวยเจ้าของก็สวย
เจ้าของก็สวยนะ display ก็สวยแล้วก็ผัดไทยปากหม้อท่านจะ
เจ้าของก็สวยครับ
ดูสิ
ไปหากินที่ไหนอ่ะมันมีที่นี่ให้ท่านได้รับประทานไปเนี่ยไปไม่
ต้องไปนครปฐมอ่ะพี่
ครับ
ต้องไปไกลไปที่
อ่า
ครัวคุณต๋อย Expo ซีซั่นสี่นะครับ
ครับ
ครับผม
นี่นะครับเจ้า
ร้านต่อไปครับ
ต่อไป
ร้านต่อไปอยากจะผ่านไปเลยแต่ผ่านไม่ได้
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ร้านครกไม้ไทยลาว
โอ้โห
ป๊อปนะป๊อป
สวยขึ้นนะ
ป๊อปป๊อปนี่ป๊อปเป็นเป็นเด็กซึ่งเด็กคุณภาพน้ำพริกปลาทูแห้งน้ำพริกกะเหรี่ยงปลาร้าผัดสุก
โอ้กระเรียงน้ำปลาร้าผัดสุก
อืม
หมกหน่อไม้เงี้ยหมกหัวปลีหมกไข่มดแดง
อืม
ปอเปี๊ยะทอดผักสดหมูยอหนังของเขาหมดเลย
เอาคำว่าครกไม้ไทยลาวไว้ก่อนเลย
ครับ
โอเค
ไม่มีคำว่าผิดหวัง
ครับ
ใช่
ป๊อปเธอเก่งจริงฉันนับถือเธอแ
ใช่
ฝีมือ
ต่ความอ้วนเธอยังอ้วนอยู่นะ
ไม่ไม่แต่ดีขึ้นแล้วนะครั้งที่แล้วอ้วนกว่านี้
เอาดีขึ้นแล้วครับ
เขาเพิ่งคลอดลูกเพิ่งคลอดลูกเพิ่งคลอดลูก
อ๋อ อ๋อเพิ่งคลอดลูกอ๋อเพิ่งคลอดลูกคนที่สองนะเพิ่งคลอดลูกขอโทษทีครับ
เพิ่งคลอดลูก
อ่าเขาก็กะว่าจะมีสักสี่สิบแปดคน
ไม่ต้องนะสองก็แย่แล้วนะ
โอ้โห
อ่ะ
ร้านต่อไป
ร้าน ร้านนี้ครับปูไข่ดองคลองขลุง
โอ้โห
จันทบุรี
จันทบุรี
เห็นไหมท่านต้องไปจันทบุรีหรือเปล่าล่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเพราะว่าปูไข่ดองคลองขลุงจันทบุรีนี่ท่านโทษนะท่านผู้ชมเหมือน display ไหม
แน่นแน่น
โอ้โห
มันไม่ผมไม่เข้าใจว่าไข่ของของที่คลองขลุงมันแน่นขนาดนี้ได้ยังไง
มันแน่นมาก
ผมผมไม่เคยเข้าใจเลยผมอยากถามคุณฉีดอะไรเข้าไปเหรอ
โอ้ย
ได้
ไข่ธรรมชาติจริงเหรอคุณไม่ได้ฉีดอะไรไปเลยเหรอ
ไข่ธรรมชาติ ไปกำกับเองเขาบอกกว่าจะได้แต่ละตัว
ถ้างั้นวันหลังผมขออนุญาตไปอยู่ในคลองขุงหน่อยได้ไหมตัวผมจะได้แบบโอ้โหบึกๆหน่อย
ไม่ได้ แต่มันอยู่ที่ฮอสี่ฟอรัมอิมแพคแน่ๆนะครับ
ท่านไปดูเหอะปูปูไข่ดองเขาคือสุดๆท่าน
ครับผม
โอ้
เห็น
มา
โหแน่นเอียดเลยอะ
ท่านจะบ้าไปเลยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่
ไม่ได้ display นะท่านผู้ชมของจริง
ของจริง
ผมผมขอพูดตรงๆเสร็จรายการผมขอหนึ่งตัวร้าน
เฮ้ย
ร้านต่อไป
เฮ้ย
ร้านต่อ
พี่โอ้
เฮ้ย
ไป
พูดง่ายจังเลย
ร้านต่อไปร้านนี้ก็ไม่น่าพลาดหอยจ้อเจ๊ปราณีราชบุร
ราชบุรี
โอ้หอยีจ้อปูแฮกุ้งกุ้งสดนะ
เขาจะมีหอยจ้อปูนะครับ
เดี๋ยวก่อนต้องพูดก่อน
ของเขา
ว่านี่คือร้านที่เชิดหน้าชูตาของราชบุรี
นี่ฮะแน่นอนคนราชบุรีมีอะไรเชิดหน้าชูตาหลายอย่าง
โอ้ ร้านนี้คือร้านเชิดหน้าชูตาของราชบุรี
หอยจ้อ
ครับ
ครับเป็นร้านเก่าแก่มากๆหอยจ้อเจ๊ปราณีนะฮะและท่านไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงนั่นเลยต้อง
ใช่หอยจ้อ
มานี่
รู้เลยว่าเอ๊ะทำไมถึงอร่อยผมบอกความลับให้
อืม ครับ
อยู่ราชบุรีก็จริงแต่วัตถุดิบเวลาสั่งสั่งจากเพชรบุรีสั่งจากประจวบจากจากทางนั้นมา
อ่า
อืม
แล้วเอามาทำและเก่าแก่มากร้านและรักษาคุณภาพแบบสุดๆนี่คือความอร่อย
ร้านนี้ ครับผม ครับผม
ร้านต่อไป
ร้านนี้นะครับปลาสลิดสมพรบางบ่อสมุทรปราการ
มาหมดเลยแล้วปลาสลิดหอมปลาสลิดแดดเดียวปลาสลิดทอดกรอบผัดพริกปลาสลิด
นี่
ท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเคยพูดว่า
พวกวัตถุดิบ ของเรา
ปลาสลิดถ้าจะกินอ่ะแล้วมันไม่มีมันอยู่ในตัวแล้วมันแห้งแกล้งทั้งตัวอย่ากิน
อย่า เดี๋ยวกินมันได้
อย่ากิน
เจ้านี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
รส
ปลาสลิดสมพรไม่มีอย่างนั้นเลยมันเงี้ยเต็มทั้งตัว
มัน
ครับ
นะครับเออไม่ทราบยัดมันหมูลงไปเหรอครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ตาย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 
มันป่า
มันปลา
เขาคัดเขาขายมานาน
เขาเขาทำเป็นเขาทำแบบโบราณโบราณไม่ใช่เอาไส้เอาท้องมันออกหมดถูกไหมมันต้องเอาไว้ถูกไม่ถูก
ฮะ กินปลาสลิด
ต้องเอาไว้แล้วปลาสลิดที่ดีต้องเหม็นตุ่ๆถูกป่ะ
มันต้อง ตุตุ
เออไม่ใช่ปลาสลิดไปดมเฮ้ยโอ้ตายเธอดีดีดูสิไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นไปซื้อปลาตะเพียน
อย่าไปกิน มันต้องปลาสลิดเหม็นตุตุ
เออ
ท่านพบทั้งหมดนี้ได้ที่ครัวคุณต๋อย Expo ซีซั่นสี่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่
ครับ
กุมภาพันธ์นี้ที่
ครับ
Impact Forum Hall สี่เมืองทองธานีนะฮะ
Impact Forum ฮ สี่ไปตั้ง ไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
ครับ
บอกเลยเก้าโมงครึ่งคุณต้องถึงและไปทั้งสี่วัน
พักสักครู่พักสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ซาลาเปาทอดครับ กว่าจะเสร็จกว่าจะได้อะ
เครื่องเทศค่อนข้างจะชัดเจน
มันบรรจงมากๆเลยนะไส้อร่อยมากเลยครับ
ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันมีกฎหมายเคร่งครัดนะครับ
ห้ามอะไรฮะ
ถ้าอมน้ำมันเนี่ยติดคุกเลยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้เรื่อง
ตรงนี้
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้